ถ้าผู้บริหารตัวแทนยังไม่รู้ 5 เรื่องนี้ อย่าเพิ่งรีครูทใครเข้าหน่วยครับ Teamwork ทำให้ความฝัน work Teamwork makes the dream work หัวหน้าหน่วยใหม่ที่สร้างหน่วยควรทำ 5 เรื่องนี้ก่อน เพื่อสร้างทีมงานที่แข็งแกร่ง ยั่งยืนมีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ ข้อที่ 1 ผู้บริหารต้องมี mindset ที่อยากเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ เห็นความฝันและความสำเร็จของตัวแทนในทีม คือความสำเร็จของผู้บริหารครับ ผู้บริหารต้องทำทุกอย่างอย่างมืออาชีพช่วยเหลือสนับสนุนให้ตัวแทนประสบความสำเร็จ แล้วความสำเร็จก็จะมาหาผู้บริหารในที่สุด ข้อที่ 2 สรรหาตัวแทนที่มี mindset เหมาะสมกับธุรกิจและการทำงานเป็นทีม อาทิเช่น ตัวแทนที่มีเป้าหมายความฝันชัดเจน รักการพัฒนาตนเองเรียนรู้ตลอดเวลา เขาผู้นั้นครับเข้าใจว่าระดับรายได้ขึ้นอยู่กับระดับของการพัฒนาตนเอง ให้เกียรติผู้อื่นเสมอมองคนเป็นคนปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียม ถ้าเขาปฏิบัติกับพนักงานทำความสะอาด ได้เหมือนกับเขาปฏิบัติกับ CEO ตัวแทนคนนั้นคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ หากผู้บริหารเลือกคนผิดเข้ามาในทีม ก็อาจจะเข้าตำราที่เรียกว่าปลาเน่าตัวเดียวนี่มันเหม็นทั้งข้อง ดังนั้นการสรรหาตัวแทนที่ใช่จึงเป็นประตูด่านแรกที่สำคัญของผู้บริหารทุกคนครับ ข้อที่ 3 ผู้บริหารที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าใจโมเมนตัมการสร้างแรงเหวี่ยงหรือโมเมนตัมในองค์กรนั้นต้องเริ่มต้นที่ผู้นำครับ ผู้นำที่ดีจะทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในงาน ด้วยการลงมือทำก่อน เช่น การขายเขาเห็นเป็นนักขายอันดับหนึ่งของหน่วยงานตนเองจำไว้ว่าคนเนี่ยนะครับทำตามสิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่สิ่งที่เขาได้ยิน ต่อให้หัวหน้าหน่วยนี่พูดเก่งแม่นทฤษฎีแต่ไม่มีผลลัพธ์ มันก็เปล่าประโยชน์ครับ สิ่งที่ผู้บริหารพูดก็จะกลายเป็นเพียงลมปากครับที่ผ่านเข้าหูซ้าย แล้วก็ทะลุหูขวาไปโดยไม่มีพลังเพียงพอ ที่จะขับเคลื่อนคนในองค์กรให้ลงมือปฏิบัติงาน ข้อที่ 4 เป็นผู้บริหารที่ซื่อสัตย์เที่ยงธรรมให้คุณธรรมนี่เหนือผลประโยชน์ครับคงไม่มีผู้ตามใดหรอกครับจะเคารพผู้นำที่จิตใจบิดเบี้ยว ไร้คุณธรรม โกงได้โกง ดังนั้นผู้บริหารพึงมีคุณธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดีครับในทุกๆด้านให้กับตัวแทนในองค์กรของคุณ ข้อที่ 5 ใส่ใจรายละเอียดความรู้สึกของคนในองค์กร เมื่อเขาอยู่ในทีมของผู้บริหาร เขาคือพี่น้องร่วมอุดมการณ์ครับ จงสร้างสายสัมพันธ์ มองเขาเนี่ยเป็นดั่งญาติมิตร มิใช่ผู้ที่มาทำให้ผู้บริหารร่ำรวย เราสิครับในฐานะผู้บริหารต้องคิดว่าทำอย่างไรเนี่ยให้เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จไต่ถามความรู้สึกนะครับ ถามเรื่องอื่นของเขาด้วยนะครับ ให้เขาได้สัมผัสว่าหน่วยนี้ทีมนี้ผู้นำคือผู้ที่รักและห่วงใยเขาจริงครับมิใช่หวังแค่เพียงผลประโยชน์ทางธุรกิจ ผมเชื่อว่านะครับหากพี่ๆน้องๆผู้บริหารตัวแทนเริ่มต้น mindset 5 ข้อนี้ก็จะช่วยให้พี่ๆน้องๆนะครับสร้างทีมได้อย่างมั่นคงแข็งแรงยั่งยืนสุขใจกับการสร้างทีมและการทำงานในทุกๆวันครับและหากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็กดหัวใจนะครับกด save ไว้ดูในคราวหน้าหรือว่าแชร์ออกไปนะครับก็จะช่วยสนับสนุนช่องแล้วก็ส่งคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์นี้ให้กับเพื่อนๆนักขายที่ได้เห็นด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ